แหม เธอฉันอายเฮ้ย เอามานี่โอ้ยเดี๋ยวไอ้เฮ้ยอย่าเบื่อดกข้านะไม่เอา เราจะไปหาพืชผลผลไม้กัน มันมีหน้าถ้ำอยู่ เฮ้ยโอ้โหดูมันยืนโยกเฮ้ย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  ใส่กันอย่างนั้นเลยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเฮ้ยเราเพิ่งเจอกันหรือยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยมีรอบเฮ้ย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 ไอ้นั่นก็เอาไอ้นี่ก็ยกเอาเดี๋ยวให้ประธานที่วัดเก่งใจ เก่งใจวัดของคอหน่อยเฮ้ยไม่ใช่ของมือ ไปเราร่วมกันดีกว่าไปหาเห็ดหลินจือตรงหน้าถ้ำเหรอมีเห็ดหนึ่งปีอยู่เราเอามาทำซุปจงซุปแกงกินเหรอมา ไม่รู้ว่าถ้ำนี้มันอะไรถ้ำใหญ่ๆเนี่ย โอ้ก็เป็นเอ้ย เจอยังวะอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวขอนั่งแป๊บหนึ่ง ขอคารวะก่อน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้อัว เด็ดเอกนี้ กลับบ้านไปด้วยดีด้วยเถิด โอเคอ่ะไปอาซิมนั่งตรงนี้เฉยๆนะรออัวตรงนี้ เดี๋ยวอัวจะแสดงเด็ดสีมือเอง เฮ้ย มันทำไมมันมืดอย่างนี้วะเฮ้ย มันยังไงวะเนี่ยมันเปิดยังไงเฮ้ย เดี๋ยวของแง้มดูนะ ข้างในแบบมืดตึ๊บเลยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ ดูหน่อย ขออีกทีเฮ้ย มืดว้ายอะไรวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรวะ ไม่รู้ หัวใหญ่ๆมีเขาแหลมๆโอ้ย อะไรวะเนี่ยหัวใหญ่ๆเขาแหลมๆแล้วมันตัวอะไรอ่ะก็อดซิลล่าไม่ใช่ <laughs> กลัวหนังญี่ปุ่นมาพากแล้ว อ่ะไปอีกที อ่ะ ขอดูชัดๆหน่อย แหมกว่าจะได้ ไอ้เห็ดตัวเนี้ยมันยากชิบหายเลยขอดูอีกที ดูอีกทีดูอีกที แง้มว้า เฮ้ยขอสำรวจเลย โย่หัวหน่อยไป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 อะไรวะเฮ้ยแม่คนมืดตึ๊บเลย โอ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย มีตากระพริบได้เอาแล้วชัวร์ชัวร์ป้าชัวร์ใช่ อะไรใช่คืออะไรยังไม่รู้อะไร มาแล้ว ราชสีห์ แล้วไปยุ่งกับมันทำไมนั่นน่ะโอ้ยมาขอเจอกับอ้วนหน่อยนี่มาโดนตูดอ้วนหน่อยมานี่ออกมานี่แม่ ไป โอ้ย